กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูแอปของ xworld นะครับสำหรับแอป xworld นะครับเราก็ได้เล่นกันมาค่อนข้างหลายเดือนกันพอสมควรนะครับณเดือนนี้ก็เข้าเป็นเดือนที่ 8 เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเดือนที่ 8 นะครับอย่างที่บอกนะครับผมเนี่ยได้ทำการ earn ไปแล้วนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะประมาณเกือบ 40,000 ณ ปัจจุบันนะครับและเราเนี่ยก็ยังสามารถนะครับหารายได้จากเกมนี้นะครับและแอปนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญ xworld เรามาดูราคากันก่อนละกันนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยมันก็จะมีเหรียญ Build กับ World นะครับที่เราสามารถหาได้จากในเกมแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับในแอปนี้เอาละเรามาดูราคานะครับณปัจจุบัน ราคาปัจจุบันนะครับก็ถ้าเทียบกับ 6 เดือนที่แล้วนะครับโอ้โหยังนิ่งอยู่นะครับยังถือว่าราคาค่อนข้างสวยอยู่นะครับณปัจจุบันเนาะก็มีช่วงราคาเนี่ยดิ่งลงไปนะครับช่วงนี้เนาะก็ไต่ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็คงตัวอยู่นะก็ถือว่าเรายังสามารถหารายได้กับเกมนี้อยู่นะครับเรามาดูเหรียญ World ครับสำหรับเหรียญ World นะครับเทียบกับ 6 เดือนก็ยังนิ่งอยู่พอสมควรนะครับก็ยังนิ่งมาเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับถ้า เส้นลับของมันก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่ายังหารายได้ได้อยู่นะครับแล้วก็ผมก็หาประจำหาทุกวันอยู่แล้วเวลาว่างนะครับเอาแบบว่าเฉพาะเวลาว่างที่เล่นละกันนะครับผม สำหรับเรื่องของการหารายได้ครับอย่างที่บอกครับ เราก็ต้องแบบว่ามีสัตว์เลี้ยงเนาะเขาจะมีสัตว์เลี้ยงฟรีสัตว์เลี้ยงซื้อให้กับเรานะครับแล้วก็มาซื้อตัวละครนะครับตรงนี้แหละแล้วก็อัพดาวให้กับตัวละครของเราเนี่ยเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ boost ยิ่งเรา boost EP หรือเลเวลเยอะๆนะครับเราก็จะมีในส่วนของเหรียญบิวนะครับที่จะเพิ่มให้กับเราอย่างนี้นะครับผมและถ้าเรานะครับอยากจะเพิ่มรายได้เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อ X Spirit นะครับ X Spirit มันก็จะเพิ่มเหรียญบิวให้กับเราด้วยเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญเวอร์ในการเล่นเกมต่างๆนะครับแล้วก็มีกล่องสมบัติให้กับเราลุ้นเหรียญเวอร์ด้วยเหมือนกันราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ300เวอร์นะครับไม่แพงนะสำหรับเรื่องราคานะครับถ้าใครอยากจะเล่นนะในเลี้ยงคล้ายๆแบบเลี้ยงทามากอตนะทุกคนแล้วเราก็เข้าไปเล่นแอปนะครับทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็มีให้กับเราอยู่แล้วนะครับประจำวันก็จะมีการเช็คอินประจำวันให้กับเรานะครับแล้วก็รับเหรียญบิวฟรีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยได้เหรียญบิวเยอะที่สุดก็คือให้เราสังเกตนะครับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีรางวัลบิวสูงนะครับให้เราติ๊กแล้วเข้าไปตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็จะมีเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายซึ่งเกมเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะครับก็จะมีภารกิจเป็นเหรียญบิวฟรีให้กับเราล่านะครับก็คือถ้าเป็นเกมนี้นะครับ Escape Master นะก็จะเป็นอยู่ประมาณ 450,000 นะครับผมของเหรียญบิวที่จะให้เราล่าเฉพาะคนเลยนะครับเฉพาะ ID เลยอ่ะอย่างเช่นเกมนี้นะครับเห็นไหม โอ้โหเกมนี้แบบมาใหม่นะครับโอ้โคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภารกิจนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยโอ้โหน่าเล่นว่ะ เราดูแล้วสมมุติว่าเราดูนะเป็นเกมสร้างเมืองนะครับก็ถูกจริตเราอยากเล่นเราคลิกมาดูตรงนี้ครับข้างล่างนะมันจะมีคำว่าเช็คดูนะครับตรงนี้ให้เราไปเข้าไปเช็คดูรางวัลครับ นี่รางวัลนะครับก็คือเล่นทุก10นาทีเราจะได้รับ40บิวลงทะเบียนสำเร็จ92เนี่ยให้เราทำภารกิจแบบนี้มาเรื่อยๆครับผมเห็นไหม ทำภารกิจแบบนี้มาเรื่อยๆเราก็จะได้รับเหรียญบิวครับโดยนะครับก็เขาจะให้เราดาวน์โหลดนะทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรารับนะครับแบบเล่นฟรีนะก็จะอยู่ประมาณ 10.07 ดอลลาร์นะครับโอ้ประมาณ300กว่าบาทเลยนะเอาเรื่องอยู่นะครับเวลาเราเล่นเกมนี้เนาะก็ได้รับรายได้และก็ได้รับความสนุกด้วยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ และถ้าอยากได้เพิ่มนะครับถ้าอยากได้เพิ่มเนี่ยเราต้องสวมใส่ X Spirit นะครับเห็นไหมเราจะได้รับเหรียญบิวเพิ่มขึ้นอีก 300% ครับจากที่เราได้รับแบบนี้นะครับมันก็จะคูณ 300% นะครับผมประมาณนี้นะเราก็จะรับเหรียญบิวเพิ่มเนาะถ้าใครซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับประมาณนั้นเกมแต่ละเกมนะครับอย่างที่ผมบอกกันแหละให้เราเข้ามาดูแบบนี้นะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมีภารกิจอะไรให้เราล่าเหรียญบิวนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเล่นเอาขำๆนะอย่าไปเล่นเยอะนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับการพนันเนาะถ้าสมมติว่าผมจะเข้าให้เพื่อนดูนะอ่ะ เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นเกมแบบมีทั้งภารกิจให้กับเราด้วยแล้วก็มีทั้งแบบการเล่นให้กับเรานะครับเราเข้ามาเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนนะครับเป็นเหรียญบิวนะครับที่เราจะเล่นนะนี่เปลี่ยนเป็นเหรียญบิวครับแล้วเราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะเล่นเกมไหนนะครับนี่เห็นไหมมีเยอะแยะมากมายนะครับผมเนี่ยผมชอบเหรอผมเล่นประจำใช่ไหมผมเล่นประจำผมเล่นเกมนี้ครับนี่มันเล่นง่ายครับผมเนี่ยเราเล่นด้วยเหรียญบิวครับปึ๊บ แค่เรากดหมุนนะครับแค่กดหมุนเฉยๆในเกมนี้นะแต่ถ้าเราดวงดีนะครับสมมุติว่าผมจะหมุนทีละ200บิวนะครับนี่ตรงนี้นะนี่ผมจะหมุนทีละ200บิวครับปึ้ง ลองดูนะอันนี้ไม่ได้นะถ้าสีขาวต้องได้เฉพาะ3สีนะครับนี่ต้องได้เฉพาะ3สีนะเราถึงจะได้เหรียญบิวนะครับไปต่อครับผมเราได้ลงไปแล้วโอ้ขาวล้วนเลย ถ้าสีแดงอ่ะแพงนะครับเห็นไหมสีแดงมันจะคูณ 3.9 เลยนะครับมันก็จะคูณกับเหรียญบิวของเราเลยนะครับผมก็จำนวนเหรียญบิวเนี่ยที่เราจะได้อะเราสังเกตข้างล่างนะครับนี่เห็นไหม ที่เราจะได้เราจะรับเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้น่ะเราจะรับเลยก็ได้เราก็ได้เหรียญบิวแต่ถ้าเราจะเล่นต่อไปเราก็ต้องเพื่อที่จะเพิ่มเหรียญบิวนี่เป็นสีขาวนะครับคูณ 1.5 ตอนนี้เราได้เหรียญบิวอยู่ประมาณ 1,000 นะครับผม 1,000 เนาะเราก็จะเหรียญบิวเรานะปุ๊บนี่เห็นไหมโอ้โหได้ตั้ง 2,800 เหรียญบิวครับเห็นไหมผมก็จะเล่นแบบนี้แหละขำๆขำๆนะครับอย่าไปเล่นเยอะนะครับอย่าไปเล่นเยอะนะขำๆนะเอาขำๆก็พอจะไปหาเหรียญบิวจากที่ไหนได้บ้างนะครับเห็นไหมครับเราเลื่อนลงมาครับมันจะมีคำแนะนำทุกวันนะครับทุกวันเนี่ยเขาจะมีภารกิจให้กับเรานะครับแค่เราเข้าไปเล่นเกมหรือเช็คอินก็พอนะครับผมเราจะได้รับรางวัลเหรียญบิวครับนี่เราเข้าไปอย่างนี้ครับเห็นไหมเขาก็จะมีรางวัลรวมนะครับต่อวันนะ85 ดอลลาร์เห็นไหม รางวัลจำนวนนะครับจำนวนทุกคนนะที่เล่นอยู่ตอนนี้17 คนนะครับก็คือเขาแค่ให้เราเนี่ยดาวน์โหลดข้างล่างเห็นไหม ดาวน์โหลดข้างล่างติดเครื่องก็พอนะครับเราก็จะได้รับนะครับตอนเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็จะโอนเหรียญนะครับให้กับเรานะประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญฟรีอันนี้เป็นภารกิจแบบฟรีๆนะครับเราเล่นได้คือที่ผมชอบแบบผมชอบเกมนี้มากที่สุดครับมันเล่นง่ายครับผมเกมนี้นะคือเกมมันเป็นแบบว่านักโทษนะครับก็คือถ้านักโทษเข้าห้องเราเนี่ยเราจะเสียเหรียญบิวแต่ถ้านักโทษไม่เข้าห้องเรานะคือโอกาสมันเสียเนี่ยยากอยู่นะถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารเหรียญบิวของเรานะครับอ่ะการที่เราจะเล่นนะเราต้องเลือกเหรียญบิวก่อนที่เราจะลงอ่ะผมลง 10,000 แล้วกันนะครับผมขอเลือกห้องนี้ละกัน 10,000 ไอ้เติมเรียบร้อยนี่นะครับผมเรามาลองดูนะว่า อีก15อีก52 วินาทีเนี่ยถ้านักโทษนะครับมันไม่เข้าห้องเราไปเข้าห้องไหนก็ได้ครับ เราจะได้รับครับผมจากที่เราลงไปเนี่ย10,000นะครับนี่ 10,000 บิวนะลองดูว่ากำไรนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ขอแค่มันไม่เข้านะครับเดินมาเนี่ยซิกนี้ก็ได้นะครับขวาก็ได้หรือว่าจะไปนี้ก็ได้แต่ห้ามเข้านี้ไม่เอานะครับเดี๋ยวเรารอดูครับผมโอเค อีก1 วินาทีฆาตกรจะปรากฏตัวแล้ว มาเรามาดูครับ ฆาตกรมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วนี่เอ้ยเลี้ยวแล้วฆาตกรเลี้ยวครับผม เราก็จะได้รับเหรียญบิวครับทีนี้นะเห็นไหมมันเข้าห้องไหนก็ได้ขอแค่ไม่เข้าห้องที่เราเลือกนะครับเราก็จะได้รับเหรียญบิวนะครับนี่เห็นไหมเหรียญบิวที่เราได้รับนะครับผมก็จะเป็น 11,600 นะครับผมนี่ก็ได้แล้วนะเห็นไหม นี่ก็ผมเล่นขำๆนะครับผมเล่นขำๆนะผมจะไม่ซีเรียสนะไม่เล่นแบบยาวๆนะครับผมเล่นขำๆนะทุกคนนะโอเคเราก็ออกนะครับทีนี้พอเราได้เหรียญบิวเนี่ยอย่างนี้นะครับเห็นไหมผมเนี่ยจาก 25,000 ก็จะเป็น 28,000 นะครับเราก็นำเหรียญบิวเนี่ยมาขายแบบนี้ครับวิธีขายนะ และอย่าลืมนะครับคลิปนี้เนี่ยผมมีโค้ดใหม่ให้กับเพื่อนด้วยเพื่อนๆอย่าลืมไปใส่โค้ดนะอ่ะวิธีการใส่โค้ดครับก่อนที่เราจะไปขายและถอนให้เพื่อนดูว่าตอนณปัจจุบันเนี่ยเงินยังเข้าอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการใส่โค้ดครับให้เรากรอกโค้ด แล้วให้เรานะครับใส่นะครับชื่อผมเลยนี่ชื่อผมเลยครับผมมีอยู่3โค้ดนะครับผมใส่อย่างนี้ครับ BL Gamer ครับผมนี่ แล้วก็ใส่คำว่า09ครับ เราจะก๊อปไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมมี3โค้ดนะ ก๊อปไว้ก็ได้ครับผมมี3โค้ดนะครับผมโอเคเราก็ดูนะว่าถูกหรือเปล่านะครับสังเกตดีๆนะปึ้มถ้าถูกมันจะเป็นเหรียญบิวขึ้นมาแบบนี้ครับ93บิวนี่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ต่อไปครับเป็น08ครับผมมี3โค้ดนะครับทุกคนนี่รับรัวๆเลยแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งครับก็จะเป็น07ครับผม อึ้งอุ้ย07ไม่ได้ โอ้เต็มขีดจำกัดไม่ได้นะครับผมเรียบร้อย07นะหมดแล้วนะครับเหลือ09กับ08นะครับผมก็อย่าลืมไปใส่เนาะนี่ก็เป็นเหรียญบิวฟรีนะครับจากนั้นนะครับเราจะมาทำการขายเหรียญบิวให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะถอนเลยว่าจำนวนเงินเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับและใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราก็อย่างนี้นะครับผมปึ้งได้ 3.9 ดอลนะครับปึ้ง ขายมาเลยขายมาเลยมันก็ต้องใช้เวลานะในการขายนะครับเหรียญ USDT เหรียญบิวนะเวลาเราขายมันต้องใช้ระยะเวลาครับเนี่ยเวลาขายออกมามันก็จะกลายเป็น USDT แบบนี้ครับผมจากนั้นนะครับวิธีการขายก็คือให้เรากดขายออกครับเราเนี่ยจะขายแบบไหนก็ได้ของเราครับผมเนี่ยจะถอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับผมก็กดเลือกแบบนี้ครับชำระเงินแบบนี้เลยแล้วนะครับให้เรามาเลือกนะเราจะเลือกแบบแบงก์ก็ได้นะครับใครที่อยากจะเล่นเหรียญโทเค็นนะครับก็ โอนไปแบบโทเค็นอย่าลืมครับ ดู chain ดีๆนะครับ อันนี้ Binance Smart Chain อันนี้ TRC 20นะครับ TRC 20นะ โอเคนะ ใครเล่นตรงไหนนะครับ chain ไหนก็โอนตามนั้นเลย แต่ผมนะครับแบบนี้สะดวกและง่ายกว่านะครับอัตรา rate ก็คือ 33.2 บาทนะครับปึ้งเรียบร้อยนะครับ ผมนี่ก็ทำการขายเรียบร้อยครับจำนวนอยู่ที่ 26.41 USDT นะครับก็ 877 บาทนะเข้าแบงค์นะครับอ่ะผมก็จะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะ ก็ตอนขายเนี่ยอยู่เวลาอยู่ที่ประมาณ9:54นะครับ ขึ้นตามภาพให้กับเพื่อนดูเลยครับ9:54 ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็เข้าธนาคารเรียบร้อยนะสำหรับแอปนี้ง่ายสะดวกครับ หารายได้ได้แบบสบายมากครับผม โอเค เราก็จะมาเจอกันในอาทิตย์ต่อไปครับ อาทิตย์นี้ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ